รู้จักพระธรรมเยเรมีไหมครับ
รู้จักค่ะ
วันก่อนไปเทศนาผมเทศนาพระธรรมเนหมี
เนี่ยมีไปเปิดเรียน
คุณป้าคนหนึ่งหาคนอื่นเขาหาเจอมาแล้วคุณป้าแกหาไม่เจอแกยกมือขึ้นอาจารย์เนหมีตัวย่อคืออะไรว่านหอมอ แกก็เปิดดูสารบัญนหอมอก็ไม่มี
เนหมี
แกบอกอาจารย์ไม่เห็นมีเลยนหอมอ
ก็ต้องพิมพ์ใหม่แน่เลย
เสียง
ผมเลยบอกว่านหอมอป้าสงสัยไม่ใช่เนหมีนหอมอป้าสงสัยหนูหาไม่เจอ
หนูหาไม่เจอ
เปิดเยเรมี นะครับ เจอไหมเยเรมีอ่ะ
เจอแล้วค่ะ
บทที่หนึ่งข้อที่สิบ
เสียงใครปวด
เสียงอะไรอ่ะ
เออก็ถึงว่ามันอยู่ไหนนี่เธอฟังอะไร
เยเรมีบทที่หนึ่งข้อสิบช่วยอ่านหน่อยครับ
ดูเถิด
วันนี้เราจะแต่งตั้งเจ้าไว้เหนือบรรดาประชาชาติและอาณาจักรต่างๆ
เนหมีเหรอเยเรมี
ให้รื้อออกและทลายลง
เยเรมี
ให้ทำลายและโค่นล้ม
อ้าว
ให้สร้างและปลูก อาเมน
ในวันนี้เราได้ตั้งเจ้าไว้เหนือบรรดาประชาชาติและเหนือราชอาณาจักรทั้งหลาย ให้ถอนออกและให้ทำไม พังลงเห็นไหมพี่ บทที่หนึ่งข้อสิบเห็นไหมพี่ต้อย
เห็นแล้วค่ะ
ให้ถอนออกและให้พังลงให้ทำลายและให้ทำไมความเสียให้สร้างและให้ ปลูก คุณจะเห็นเลยครับว่าเวลาพระเจ้าใช้คนเนี่ยไปสร้างหลักฐานบางอย่างเนี่ยพวกมีการถอนก่อน
ใช่
ทำลายคว่ำ ถอนทำลายคว่ำอะไร ความคิดที่ผิดผิด สิ่งที่ผิดผิดเอาออกทั้งหมด พอถอนหมดปุ๊บค่อยทำไมค่อยสร้างและอะไรครับปลูก
ค่อยสร้าง ปลูกใหม่
ดังนั้นผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยที่ดีเนี่ยมันมันไม่ได้มาเพื่อมาทำไม มาถึงก็สร้างเลยไม่ใช่ต้องดูต้องเจาะรากฐานลึกๆเลยว่าฐานที่คุณเชื่อมาแต่ก่อนเนี่ยพวกคุณมีเชื่ออะไรมาบ้าง
เป็นยังไง
ต้องถอนออกให้หมดก่อน
อืม
ก็เพื่อทำไมครับจะสร้างของใหม่ลงไปปลูกของใหม่ลงไปเพื่อให้มั่นคงยิ่งขึ้นโอเคเอาละเราร่วมใจอธิษฐานครับ
โอเค
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญขอบคุณองค์ที่พระองค์ทรงนำให้ทั้งหลายมีชีวิตนี่เป็นพระคุณเพื่อจะเรียนพระคำองค์ทุกอย่างเกิดขึ้นไม่บังเอิญองค์อยากจะสร้างพี่น้องเหล่านี้ให้มั่นคงในความเชื่อเป็นเชื้อที่จะนำสิ่งที่ถูกต้องไปขยายอาณาจักรองค์ในแผ่นดิน Sweden แห่งนี้เพื่อนำคนไทยและคนรู้จักความรอดความรักขององค์พระเยซูคริสต์มอบช่วงเวลาทั้งหมดเหล่านี้ด้วยความรักเมตตาพระองค์ขอพระเจ้ารับเกียรติพระเจ้าทรงนำประทานสิ่งใดแก่ข้าพเจ้าทุกคนด้วยอธิษฐานมอบเวลาต่อไปนี้ไว้ในความรักของพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
พี่น้องครับดูดูดูเมื่อวานนี้ผมบอกไปแล้วขอลบเบอร์อาจารย์นิกรออกเนอะผมไม่ได้ใช้อ่ะ
จ้า <laughs>
เอาหนูลืมจด
นะ
ไม่ต้องจด
ดูนะครับ เมื่อวานนี้ผมบอกท่านไปแล้วว่าทำไมมนุษย์ทุกคนแสวงหาอะไร
ความจริง
แสวงหาอะไรครับ
ความจริง
ทุกคนแสวงหาความจริงเห็นไหมทุกคนแสวงหาอะไรครับความจริง
ความจริง
ความจริง
ดังนั้นเนี่ย มนุษย์ทุกคนเมื่อทุกคนแสวงหาความจริงแสดงว่าเราไม่ใช่ความจริง
ความจริง
เราไม่ใช่ความจริง ในขั้นตอนที่ในเส้นทางที่คือกำลังแสวงหาความจริงเนี่ยเราต้องมีการขัดแย้งกันบ้างก็คือต้องมีเหตุผลที่ทำไม เออคุณมีเหตุผลอะไรคุณมีเหตุผลอะไรนะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงมันต้องเหตุผลมันเข้ากันได้จริงไหมครับแต่ถ้ามันขัดแย้งกันแสดงว่าเมียหนึ่งจริงอะไรปลอมมันก็ต้องมีการพูดด้วยเหตุผล
ใช่ ปลอม
ซึ่งเปาโลบอกว่าเมื่อท่านมีการขัดแย้งกันคนที่ถูกต้องจะปรากฏทำไมเด่นชัดขึ้น
เด่นชัดขึ้น
เด่นชัดขึ้น เด่นชัดขึ้นนั้นคริสเตียนเราเนี่ยคุณจะเชื่ออะไรก็แต่เราไม่ได้เพื่อทำลายกันเรามีการคุยกันเพื่อเราจะก้าวสู่อะไร
ความจริงความจริง
ความจริงมากยิ่งขึ้นความจริงมากยิ่งขึ้นนะหลายคนก็ไม่เข้าใจแรงจูงใจผมในการสอนพวกนี้เขาคิดว่าผมมาทำลายพวกเขาไม่ใช่เราคุยกันด้วยเรื่องเหตุและอะไรครับเหตุและผล
ผล
ถ้าเหตุผลคุณดีผมจะฟังเหตุผลคุณดีทำไมคุณไม่ฟังอ่ะทำไมคุณตบผมล่ะ
เออ
ก็ต้องพูดอย่างนี้ขอพี่น้องเปิดสองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงห้า สองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงห้า สองโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ถึงห้า เจอไหมครับ
เจอค่ะ
ว่าอย่างไรครับ
ที่สิบสี่ถึงห้า
สิบสี่
อาวุธที่เราใช้ต่อสู้ไม่ใช่อาวุธของโลก แต่เป็นอาวุธที่เปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า สามารถทำลายล้างที่มั่นต่างๆได้ เราทำลายล้างประเด็นโต้แย้งและคำแอบอ้างทั้งปวงที่ตั้งตัวขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และเราสยบทุกความคิดให้ยอมจำนนเพื่อเชื่อฟังพระคริสต์
อันนี้ภาษาใหม่เขาแปลไม่ค่อยถูกต้องภาษาเดิมเขาแปลดีกว่า
อาจารย์ไหนภาษาเดิมของอาจารย์
ลองหนูอ่าน
อยู่ในกีเดียนเนี่ยอยู่ในกีเดียนพระธรรมกีเดียนคุณมีไหมเล่มกีเดียนสีฟ้า ไม่มีก็อ่านนี้ก็ได้
เพราะอันนี้เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าศาส
อันนี้เหมือน
นะอันนี้ถูก
ของเราไม่เป็น
ใช่ไหม
เนี่ยผมต้องให้ฟังเพราะว่าศาสตราวุธของเราไม่เป็นฝ่ายโลกียวิสัย
แต่มีฤทธิ์
แต่มีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าสามารถทำลายป้อมได้คือป้อมที่มีความคิดที่เหตุผลจอมปลอมและทิฏฐิมานะทุกประการที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ทุกอย่างของพระเจ้าและน้อมนำความคิดจนถึงรับฟังพระคริสต์ ใช่ไหมครับ
อาเมน
ค่ะ
ตรงนี้หมายถึงอะไรศาสตราวุธของเราไม่ใช่ฝ่ายอะไรครับ
ไม่ใช่ฝ่ายโลก
โลกียวิสัยหมายถึงว่าเราเนี่ยเวลารับใช้พระเจ้าเราไม่ใช้ใช้หอกใช้ปืนใช้อะไรไปทำไมทำให้เขาสยบ
โลกียวิสัย อืม
เราใช้อะไรครับความจริงแห่งพระเจ้าพระเจ้า
จริงอืม
และความจริงแห่งพระคำพระเจ้าสามารถสยบอะไร เหตุผลจอมปลอม
จอมปลอม
ใช่
แสดงว่ามีเหตุผลที่แท้จริงกับเหตุผลจอมล่ะ
จอม
จอม
จอมปลอมและทิฏฐิมานะทิฏฐิมานะคืออะไรครับอีโก้
ปลอม อีโก้
อืม
อีโก้ การรับใช้ผมยี่สิบกว่าปีมาเนี่ยผมเจอผู้รับใช้หลายคนเนี่ย รู้ถึงแม้รู้ว่านี่คือปลอมแต่เพราะอีโก้เนี่ยทำให้เขาไม่ออกมา
อืม
อีโก้คืออะไรอ่ะก็คือเขาสอนสมาชิกไปแล้วสอนน้องเลี้ยงอย่างนี้ไปแล้ว
อืม
และพอดีเจออาจารย์นิกรสอนอย่างนี้บ้างทำไม เข้าใจอีโก้ไหมพี่
เข้าใจ
คือสอนไปแล้วอะ
อือฮะ
สมมติถ้าพี่ขวัญที่สอนเพี้ยนนะวันนี้คุณเรียกผมมาอบรมนะพี่ขวัญนี่อีโก้หายเลย
เออ
อีโก้ขึ้นเลยอะ
อือฮะ
เพราะคุณสอนไปแล้วอะ
อือฮะ
คุณสอนเพี้ยนไปแล้วอะ
อายที่จะบอกนี่
เห็นไหมแต่พระคำพระเจ้าสยบอีโก้ตรงนี้
นั่นแหละสาเหตุที่ไม่กล้าสอน
คุณเข้าใจความหมายไหมครับหลายคนก็อย่างเงี้ยคือตัวเองสอนไปแล้วอะ
อืม
นะทำนายฝันไปแล้วเลยแล้วแต่ว่าไปแล้ว เขาเจอความหมายแล้วมันเจอความจริงแล้วคุณตายแล้วอีโก้เนี่ยนะเนี่ยผมก็จะ
อาเมน
นั้นคุณเห็นไหมว่าเปาโลทำไมเขาเขาใช้ความจริงในการสยบอะไรเหตุผลจอมปลอมสยบอีโก้เปาโลรับใช้งั้นนะดังนั้นเปาโลก็เรียกร้องเราทุกคนทำไมต้องทำเป็นเหมือนท่านด้วย
อาเมน อาเมน
พี่น้องดูหนึ่งโครินธ์สิบเอ็ดข้อหนึ่ง
หนึ่งโครินธ์
หนึ่ง
สิบเอ็ดข้อหนึ่งแหมน่าจะจำง่ายพี่หนึ่ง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 
สิบเอ็ดข้อหนึ่ง
หนึ่งโครินธ์สิบเอ็ดข้อหนึ่ง
จงทำตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนที่ข้าพเจ้าทำตามแบบอย่างของพระคริสต์
เห็นไหม
อาเมน
พระเยซูก็เป็นอย่างนั้นเห็นไหมพระคริสต์ก็งั้นถ้าคุณบอกว่าเปาโลทำตามแบบอย่างอะไรเมื่อวานผมให้คุณดูแล้ว
แบบอย่างของพระคริสต์
อืม
มนุษย์เรามีองค์ประกอบจิตวิญญาณอยู่สี่อย่าง สารภาพเรื่องเหตุผล back to the Bible
และอย่างข้าพเจ้าทำตามอย่างพระ
อืม
จำได้ไหม
คริสต์
จำได้
พระคริสต์ก็อย่างนี้ ศักยภาพเรื่องความคิดของพระเยซูทั้งหมดกลับไปที่ไหน back to the Bible พระองค์จะไม่ใช้ความคิดตัวเองเลยคือไม่ใช่ไม่ใช่ความไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช้ความคิดเองพระองค์เวลาทำอะไรศักยภาพคิดอ่ะต้องอยู่ที่การเปิดเผยของใครของพระเจ้า
ไบเบิล พระเจ้า
พระเจ้า
เปิดเผยของพระเจ้าเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังเดี๋ยววันนี้จะเข้าใจมากขึ้นเปิดเผยของพระเจ้าดังนั้นถ้าสิ่งที่เป็นสิ่งที่ลี้ลับเนี่ยพระเจ้าพระเยซูจะฟังพระบิดาพระบิดาพูดอะไรไม่ใช่ตัวเองพูด
จ้ะ
อ่าขอพี่น้องเปิดยากอบบทที่สามข้อที่หนึ่ง ยากอบบทที่สามข้อที่หนึ่ง ว่าอย่างไงยากอบบทที่สามข้อที่หนึ่ง
พี่น้องทั้งหลายอย่าตั้งตัวเป็นอาจารย์กันให้มากนัก
กันนักเลย
เลย เพราะรู้ว่า
ก็รู้อยู่ว่า
เพราะรู้อยู่ว่าเราทั้งหลายเป็น
เป็นผู้สอน
ที่เป็นอาจารย์
ที่เป็นผู้สอน นั้นจะถูกตัดสินอย่างเข้มงวดกว่าผู้อื่น
เห็นไหม อย่าตีความหมายเพิ่มมีผิดนะ คิดจากของอาจารย์ลิลลี่อ่ะภรรยาผมอ่ะก็ตีความหมายเพิ่มมีข้อนี้ผิดดังนั้นคิดจากเขาไม่มีไม่มีของประทานที่เรียกว่าอาจารย์
อืม
อันนี้ผิด
อืม
พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าให้ของประทานบางคนเป็นอาจารย์นั้นคุณเรียกอาจารย์ได้เข้าใจความหมายไหม
อืม จ้ะ เข้าใจค่ะ
แต่ คิดจากอาจารย์ลิลลี่ก็ตีตรงนี้ผิดเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้คนเขาไม่เขาก็รู้ว่าผิดแล้วเขายอมรับแล้วแต่คิดจากอาจารย์ลี่ไม่มีคนไหนเรียกว่าอาจารย์
อืม อืม
อย่างผมไปเทศนาเขาไม่เรียกผมอาจารย์ก็เรียกพี่นิกร
ไอ อ๋อนึกว่าอะเฮีย
พี่นิกรหรือคุณนิกรอันนั้นเฮียนั่นเอ้ยไม่เฮียนั่น คิดจากขอนแก่นผม แต่ถ้าคิดจากอาจารย์ลี่จะเรียกผมคุณนิกรกับพี่นิกรเขาไม่มีอาจารย์อันนี้ตีผิด
เกือบเกือบสูง อืม
ยากอบบทที่สามที่หนึ่งที่บอกว่าอะไรอย่าให้เป็นอาจารย์มากมายเลยคนแสดงว่าทำไม ตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงนี้ครับพูดตามผมตรงนี้หมายถึง
ตรงนี้หมายถึง
ตรงนี้หมายถึง
สิ่งใดที่ไม่รู้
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 อย่าเสือใส่เกลือกแล้วรู้
อย่าเสือใส่เกือกว่ารู้
อย่าเสือใส่เปลือก
ก็รู้
แล้วรู้
คือคุณไม่รู้ก็บอกไม่รู้
อ๋อ
รู้ก็บอกรู้ไม่รู้ก็บอกไม่รู้แสดงว่าคุณเป็นผู้รู้รู้คือรู้ว่าตัวเองไม่รู้
อ่าฮะ
คืออย่าตั้งองค์ความรู้ขึ้นมาเอง
อ่า
เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
คนไหนตั้งองค์ความรู้ขึ้นมาเองแล้วสอนสมาชิกนะคุณสองเท่าพระเจ้าเอานะ
เพียร ใช่
คุณไม่รู้ก็บอกไม่รู้
อืม
ผมไม่ใช่รู้ทุกเรื่องพี่ต้อย
อืม
ถ้าคุณถามผมบางเรื่องผมบอกไงไม่รู้ผมก็จะบอกว่าขอเวลาได้ไหมผมไปศึกษาแล้วผมมาตอบ
ไม่รู้ อืม
ผมไม่ใช่รู้ทุกเรื่อง
อืม
ผมไม่ตั้งเป็นองค์ความรู้ว่าผมเป็นอาจารย์ก็ต้องรู้ทุกอย่าง อาจารย์เมื่อคืนฉันฝันเรื่องนี้หมายถึงอะไรอ๋ออันนี้หมายถึงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคุณก็โดนสองเท่าละ
อืม
เข้าใจไหมอวดรู้
เข้าใจ
คุณไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้อย่ามาอวดรู้
อืม
นะเข้าใจหรือเปล่าครับอันนี้สำคัญนะอย่าเป็นอาจารย์มากกว่าในคน
เข้าใจค่ะ
ผมเมื่อวานผมให้คุณดูแล้ว เราอยู่ในเส้นทางแสวงหาจริงเราต้องทำไม มีการขัดแย้งกันบ้างคุยเรื่องเหตุและผลวันนี้จะคุยเรื่องเหตุผลหรือว่าคืออะไรโอเคเอาละแล้วผมบอกให้ดูเห็นไหมเมื่อวานผมบอกแล้ว
ค่ะ
นักปรัชญากรีกเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยไอ้พระเจ้าสร้างมนุษย์เราสุดยอดสมองอยู่บนใจอยู่ที่ไหนตรงกลาง
กลาง
ข้างล่างคืออวัยวะเพศข้างล่างคือตัวแทนของสัญชาตญาณ ถ้ามนุษย์คนไหนก็แล้วแต่ใช้ตรงนี้นำชีวิตของเขาเขาไม่แตกต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน คือเขาทำทุกตามทุกอย่างตามอะไรครับ สัญชาตญาณ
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 แต่ใช้ตรงนี้เขาเป็นแค่อะไร
เด็ก
เด็กหรือว่าผู้หญิงเขาไม่สามารถเป็นหัวหน้าได้เพราะเขาไม่อยู่บนความจริงเขาอาศัยความรู้สึกของเขาเป็นตัวนำ
เด็กผู้หญิง
อืม
ตัวนี้สำคัญ พี่น้องพี่แจ๊คตรงนี้สำคัญนะ
ค่ะเด็ก
ผมเตือน
คนนั้นเป็นผู้หญิงมาก
ไม่ใช่ คุณเจอรูปร่างผู้หญิงก็แล้วแต่แต่ถ้าวิญญาณคุณต้องเป็นผู้ชาย
อืม
อืม
ฟังไว้นะ
ต้องแมน
ถึงแม้ร่างกายคุณเป็นผู้หญิงนะแต่วิญญาณคุณเป็นผู้ชายน้องเฟิร์นออกมาเร็ว เร็ว วาดหน้าผู้ชาย วาดหน้าผู้ชายตรงนี้เร็วๆ เออผู้ชายไม่มีหน้า
ผู้ชาย
ตา
อ่ะ
จมูกปาก
ๆไม่แค่มีหนวดก็เป็นผู้ชายแล้วลูก
เออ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 ผู้ชายอ่ะผู้ชายเอออ่ะวาดหน้าวาดหน้าผู้หญิง
เนี่ย
อืม
วัดหน้าฟิฟี่
นั่นแหละใช่เลย
โอเคผู้ชายผู้หญิงใช่ไหม
จ้า
วาดวิญญาณผู้ชาย
<laughs>
ยังว่าได้อีกไหม
มันยังวาดได้อะ
คุณยังจะวาดอีก
มองเห็นเหรอลูก มองเห็นไหมหนูมองเห็นไหม
ก็วาดแค่วิญญาณเองไงลูกเป็นแบบเป็น
มาอีกแล้วพี่แจ๊ดอวดลูกอีกแล้ว
แสดงว่าไม่ได้ดูคลิป
คุณดูนะ
วิญญาณ
อาจารย์
ในโลกของ time space ในโลกของ time space กรีกยังรู้เลยนะปรัชญานักปรัชญากรีกยังรู้เลยในโลกของวัตถุมวลสาร time and space
ทำ
มันมีเนื้อหนังเนื้อหนังมันสามารถแบ่งได้ว่านี่คือผู้ชายอะไรผู้หญิงแต่ในโลกวิญญาณนะไม่มีการแบ่ง
ผู้หญิง อืม
คุณจะไม่สามารถวาดวิญญาณผู้ชายกับวิญญาณอะไรผู้หญิงได้เพราะในวิญญาณผู้ชายกับวิญญาณผู้หญิงไม่มี
ผู้หญิง
โอเค
อืม
ไม่มีรูปลักษณ์เขาจะมีจริงแต่ไม่มีรูปลักษณ์วิญญาณมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าดังนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็คือเหมือนผู้ชาย
ค่ะ
ลักษณะของผู้ชายแท้ไม่ใช่ผู้หญิงเข้าใจความหมายไหม
อืม เข้าใจค่ะ
ดังนั้นผมหนุนใจพี่น้องนะผมเตือนสติพี่น้องคริสเตียนในเมืองไทยด้วย พวกเราที่เป็นคนของพระเจ้าอย่าให้ ชีวิตของคุณเนี่ยใช้ความรู้สึกซึ่งเป็นเหมือนเด็กกับผู้หญิงนำ
อืม
ผมเห็นพี่น้องหลายคนนะ
วาดรูปอากาศสิ
เวลาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าคุณดู
วาดไม่ได้
เวลาร้องเพลงนมัสการพระเจ้า หมดใจ ไอคนที่ไปใหม่ๆนะอยู่ข้าง
<laughs>
พี่
จ้านี่คือร้องไห้คือวิญญาณผู้หญิงเหรอ
เดี๋ยวก่อนดิใจเย็นดิ
ฟังก่อน
ฟังดิ ทำไมร้องไห้พี่ ร้องไห้ เขาซาบซึ้งกับพระวิญญาณพระวิญญาณนำแล้วถ้าหนูนี่มาเชื่อพระเยซูหนูอย่างนี้เหรอ
พระวิญญาณน
เออแล้วแต่พระวิญญาณนำหนูอ่ะหนูไม่เอาแล้วเว้ยบ้า ระวังนี้นะครับ
ใช่
นี่ไม่อยู่บนพื้นฐานความจริง นี่ใช้อารมณ์และความรู้สึกไม่รู้จักบังคับตน พระวิญญาณบริสุทธิ์นะเวลาอยู่กับใครนะพระองค์จะทำให้อย่างหนึ่งพูดตามผมพระองค์จะทำงานอย่างหนึ่ง
พระองค์จะทำงานอย่างหนึ่ง
ก็คือ
ก็คือ
ให้คนคนนั้น
ให้คนคนนั้น
มีชีวิตถวายเกียรติพระเจ้า
มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า
และเป็นพระพรแก่คน
และเป็นพระพรแก่คน
เขาไม่ใช่กับพระเจ้าอย่างเดียว
เขาไม่ใช่กับพระเจ้าอย่างเดียว
เขาไม่ใช่ของพระเจ้าอย่างเดียว
เขาคิดถึงคนอื่นด้วย
เขาคิดถึงคนอื่นด้วย
ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานในตัวเขาก็คือผลพระวิญญาณก็คือการรู้จัก
บังคับตน
ครับตน
ไม่ใช่อยากร้องไห้ก็ร้องไห้คุณต้องเห็นแก่คนอื่นด้วยว่าทำไม
ความรู้สึก
เขารู้เขารู้เรื่องของคุณเหรอคุณอยากร้องนะถ้าอยากร้องนู่นนะร้องจริงนะไปร้องในห้อง เอาเลยตรงนั้นแหละอยู่คนเดียวจัดการเลยไม่ต้องมาอวดในในโบสถ์ ไม่อย่าหาว่าผมตัดสินว่าอวดแต่ไม่ต้องมาอวด คนอื่นก็จะสะดุด
ใช่
เขาจะความหมายไหมครับ
เป็นหินสะดุด
อยู่ในที่ประชุมถ้าจะร้องไห้ก็ร้องแบบทำไมเบาๆ ไม่ใช่ คุณเห็นเปาโลไหมเปาโลห้ามการพูดภาษาแปลกๆไหม ไม่ได้ห้ามไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ห้าม
แต่เปาโลว่าในที่ประชุมน่ะอย่าให้ทุกคนพูดเพราะทุกคนพูดคนที่เข้ามาไม่ถึงอ่ะคือรู้ไม่ถึงเข้ามาในที่ประชุมอ่ะเขาจะหาว่าคุณทำไม
บ้า
เข้าใจหรือเปล่าครับ เข้าใจหรือเปล่าครับเขาจะหาว่าคุณบ้าขอโทษนะ มีคนไม่เชื่อเข้าไปแล้วคุณไปอธิษฐานเขาเขานั่งข้างคุณอธิษฐาน จบมาเรื่องสมัยกัน เอาขาทุย ไอ้คนข้างๆนี่ทำไม
บ้า
พูดภาษาอะไรภาษาเทพเหรอ เขาสะดุดแต่ว่าเปาโลว่าไง ถ้าอย่างนี้นะไม่มีระเบียบวินัยเงี้ยอย่าทำเพราะจะทำให้คนทำไม
สะดุด
คนที่ยังรู้ไม่ถึงคุณอ่ะก็จะหาว่าคุณบ้าแล้วแล้วไม่เอาด้วยคริสเตียน ยังไปเหตุอย่างนี้ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้นะจะพูดให้พูดในใจคือพูดอย่าออกเสียง ไม่ต้องไม่ต้องชุบชุบชุบร้อนสุขขาทุย ไม่เอาครับ
สะเลดติดคอ
ผมสอนพี่น้องครับว่าจริงเราต้องใช้ความจริงคือพี่แจ๊คดูนี้อย่าเพิ่งจด ใช้ความจริงควบคุม อารมณ์และความรู้สึกใช้อารมณ์ความรู้สึกควบคุมอะไร
สัญชาตญาณ
การกระทำของเราเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจ
เป้าหมายของการสร้างหลักข้อเชื่อก็คือนี้ให้คุณใช้ความจริงควบคุมอารมณ์และความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกควบคุมอะไร สัญชาตญาณนะอันนี้สำคัญมากนะผมรู้เลยครับทุกคนที่เข้ามาเชื่อพระเจ้าไม่ใช่ทุกคน perfect นะพระเจ้าเวลาสร้างบุคลิกคนแต่ละคนเนี่ยต่างกัน คุณรู้ไหมพระเจ้าสร้างให้โลกนี้มีบุคลิกอยู่สี่อย่างอารมณ์อะไร ร้อนอารมณ์อะไร
ร้อน
เย็น
เย็น
อารมณ์อะไร
หนาว
สนุกหนาว
โอ้โห
อารมณ์สนุก
แกคิดยังไงวะ
อารมณ์เศร้า
เออ เห็นไหม
เศร้าเออ
ทั้งสี่อย่างเนี่ยเป็นอารมณ์ที่พระเจ้าทำไมสร้างให้บุคลิกคนเราต่างกันคุณก็รู้ว่าคุณต้องอยู่กับบุคลิกไหนเข้าใจความหมายไหม
เข้าใจค่ะ
ถามว่าบุคลิกไหนดีที่สุดไม่มีดีที่สุดหมดเพราะพระเจ้าสร้าง
ใช่
แต่เมื่อมันตกในบาปบุคลิกเหล่านี้ทำไม มันออกจากเป้าหมายของพระเจ้าแล้ว
เร็วที่สุดหมด
ดังนั้นคนที่ทำไมเชื่อพระเจ้าเสร็จจะต้องนำบุคลิกเหล่านี้มาอยู่ภายใต้ความจริงของพระเจ้าให้พระเจ้าใช้อย่างถูกต้องแล้วเมื่อคุณใช้อย่างถูกต้องอารมณ์สี่อย่างนี้จะทำไมสามารถถวายเกียรติพระเจ้าและเป็นพระพรแก่คนอื่นได้
พระเจ้า อืม
ใช่ไหมแต่ปัญหาคริสเตียนบอกเอาอารมณ์นี้ออกมาฉันเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้ คุณใช้อารมณ์ความรู้สึกได้คุณต้องใช้ความจริงพระเจ้าทำไม ใช้อารมณ์ใช้ความจริงพระเจ้าทำไม
ควบคุม
ควบคุมพวกนี้เขาจะความหมายไหม ผมนะอารมณ์ร้อนมีบางคนว่าไงอาจารย์นิกรอารมณ์ร้อนเลือดร้อนอาจารย์นิกรอ๋อนั้นคุณเลือดเย็นสิ
<laughs>
โธ่ไม่จริง พระเยซูแสดงอารมณ์อย่างนี้มาหมดเลย
อืม
พระเยซูเวลาร้อนนะคุณก็ไม่รู้พงร้อนขนาดไหน
อืม
แต่พงร้อนเห็นไหมเวลาพงโกรธโกรธเพราะว่าคนขายของในพระวิหาร
อืมใช่
คุณกล้าเหรอคุณกล้าไปคว่ำโต๊ะคนเหรอ
ทำลาย ไม่กล้า
ขนาดผมร้อนขนาดไหนผมก็ยังไม่กล้าด่าคริสเตียนอย่างนี้เลยแต่คุณเห็นพระเยซูไหม
กล้า
เวลาพงร้อนพงอยู่ภายใต้ความจริงในการทำไมของพระเจ้าควบคุมเวลาพงเย็นล่ะ เย็นสุดๆลาซารัสตายไปสี่วันแกยังไม่พระองค์ยังไม่เดือดร้อนเลย
ใครยัง
เย็นเย็น
เย็นเย็นเย็น
จนไอ้มารทาทำไม ไม่ได้มาว่ะไม่ได้มาว่ะ พงรอสี่วันรอเน่า
ลอยเน่ากันนะ
ใช่ค่ะ
แล้วพวกคุณว่าพงสนุกไหม
อารมณ์สนุกสนุก
พระเยซูสนุกอารมณ์ตลกพระเยซูเยอะจะตาย
อืม
คุณรู้ไหมพระเยซูมีอารมณ์ตลก ผมมีคำเทศนาเรื่องหนึ่งคืออารมณ์ขันของใคร
ของพระเยซู
อารมณ์ขันของพระเยซูพระองค์เนี่ยอารมณ์ขันเยอะแล้วอารมณ์ขันบ่งจำด้วยอะไรครับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า
พระเจ้า
จ้า
จริงๆอารมณ์ขันของพระเยซูมาจากสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และพอเวลาพระองค์เศร้าอ่ะ
พระองค์ร้องไห้
ร้องไห้กับคนที่ร้องไห้ได้ด้วย
อืม
ไหนลอง
อืม
นี่สำคัญเห็นไหมแน่นอนเราคงจะไม่ perfect เท่ากับพระเยซูแต่เรากำลังมีเป้าหมายวิ่งเหมือนพระเยซูนะแต่ผมอยากให้รู้ว่าเราศึกษาเรื่องหลักข้อเชื่อเพื่อเอาหลักข้อเชื่อมาควบคุมล่ะ สิ่งเหล่านี้ ใช่คุณอาจจะเป็นคนที่ sensitive ออกในการเศร้ามาก
อืม
รู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวมากเวลา นมัสการอะไรก็เลยแต่ก็ต้องใช้ความจริงพระเจ้าในการทำไม ควบคุม
ควบคุม
คุณร้อนก็ต้องทำไม
ควบคุม
ก็ต้องควบคุมก็จะความหมายไหมคุณไม่ควบคุมนี่คุณตายเลยนะเดี๋ยวไปดูการนมัสการ อยู่ที่นี่คุณคงไม่เห็นภาพอ่ะคุณต้องไปกับผมเมืองไทยแล้วคุณจะเห็น โอ้โหบางโบสถ์ร้องเพลงนมัสการพี่ต้อยเห็นไหมท่าเนี่ย เคยเห็นเปล่า
หนูเคยเห็นใน YouTube
เออเออเออพระโลหิตพระเยซู
เคยเห็นคอนเสิร์ตใน YouTube
กระโดดขึ้นไปบนไหนลำโพง
เด็กวัยรุ่นเด็กวัยรุ่น
อ่ะ คุณดู มันอะไร มันสนุกเกินไปแต่สนุกของมันไม่ทำไม
ไม่อยู่ภายใต้อืม
ไม่อยู่ภายใต้ความจริงพระเจ้าในการควบคุมไงมันก็เลยกลายทำไม
อืม
โอเวอร์เนี่ยพูดถึงการร้องเพลงนมัสการรูปแบบนมัสการในเมืองไทยนะมีคนถามผมเยอะนะ อาจารย์ เห็นอาจารย์ชอบว่าร้องเพลงนมัสการอันนี้ก็ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูกแล้วถูกต้องคุณเป็นไงวะ บอกคุณถามผมเนี่ยคุณเชื่อฟังผมไหมล่ะ เอาเชื่ออ่าคุณฟังไว้นะ
<laughs>
คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมพระเจ้าให้คุณเป็นคนไทย
อืม
ทำไมพระเจ้าให้คุณอยู่ในเมืองไทย
อืม
รูปแบบของการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในเมืองไทยพระเจ้าให้คุณอยู่เมืองไทยแสดงว่าต้องมีรูปแบบไทยสไตล์ไม่ใช่กำลังสไตล์
ใช่ ใช่ <laughs>
ถ้าคุณอยากรู้ว่าไทยสไตล์เป็นยังไงเหมาะสมยังไงในการสรรเสริญพระเจ้าง่ายนิดเดียวไทยเนี่ย very easy กว่าประเทศอื่น
อืม
ง่ายยังไงครับอาจารย์ง่ายสิครับ คุณลองจินตนาการว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงอะ ถ้าเข้ามาในการร้องเพลงสรรเสริญคุณอะคุณกล้าทำอย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่กล้า
ไม่ไม่ถ้าคุณกล้าแสดงว่ารูปแบบนี้ใช้ได้แล้ว
ฮะ โอเค
เข้าใจความหมายไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะเข้าใจ
เข้าใจหรือเปล่าครับ
เข้าใจค่ะ
ถ้าในหลวงมานะคุณ คุณทำเลย ถ้าคุณมั่นใจว่าท่านในหลวงอยู่ในหลวงไม่สะดุดอ่ะ เข้าใจความหมายไหมคุณก็รู้ว่าไทยสไตล์เป็นยังไงละ
เข้าใจ ค่ะ
คนไทยง่ายมาก ผมไม่ได้ชมคริสตจักรสะพานเหลืองผมไม่ได้ชมคริสตจักรไม่ได้จิตแต่คริสตจักรสะพานเหลืองไม่ได้จิตเป็นคริสตจักรที่ทำไม เขาเวลาเขาร้องเพลงรูปแบบนมัสการนะ เขาใช้รูปแบบของแบบไทยสไตล์ คือผมสามารถเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ไปประทับฟังได้เลย คือไปร่วมนมัสการผมไม่รู้สึกสะดุดเลย เข้าใจความหมายไหมเอาผมให้คุณดูก็ได้
อืม
นี่คือรูปแบบเมืองไทยที่ให้คุณดู ดูดูดูครับดูครับเดี๋ยวคุณยังไม่เห็นว่ามันบ้าขนาดไหน
<laughs>
ดูนะครับอันเนี้ยเขาสรุปก็จริงรูปแบบร้อนรนเพื่อพระเจ้าจริงแต่ไม่ถูกความจริงพระเจ้าควบคุมมันจะออกลักษณะนี้ นี่ไม่ใช่พิพากษาตัดสินนะเอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง
ค่ะ
บางคนชอบพูดอาจารย์นิกรเป็นชัยชอบตัดสินคนชอบพิพากษาตัดสินคนเหลือเกิน ขอโทษสิ่งที่ผมสอนในวันนี้เขาไม่ได้ว่าพิพากษาตัดสิน
จริงอืม
พูดตามผมครับพิพากษาตัดสิน
พิพากษาตัดสิน
พิพากษาตัดสิน
ก็คือ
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 เหมือนกับพี่ฟ้า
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 วันก่อน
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 ที่ยื่นนรกให้ผม
ที่ยื่นนรกก็คือ
ที่ยื่นนรกให้ผม
เห็นไหมพี่ฟ้าใช่พี่ฟ้าถามผมไหมคนนี้รอดไม่รอดอ่ะใช่คุณถามไหมวันก่อน เขาทำอย่างนี้เขารอดไหมใช่คุณถามผมไหมวันก่อน
ยังไง
ที่บ้านอาหารวันแรกบ้านบ้านพี่ขวัญวันแรกใช่คุณถามผมไหม
ค่ะเออ อืมฟ้าถาม
ทำเรื่องอะไร
ฟ้าถามว่าเออคนมีบางคนทำตัวอย่างนี้อย่างเนี้ยเขารอดหรือเปล่า
เออคุณถามผมใช่เปล่าแล้วผมพูดว่าไง
อืม
พี่ฟ้ายื่นนรกให้ผมแล้ว
อืม
คนที่จะสามารถพิพากษาคนไหนรอดหรือไม่รอดมีผู้เดียวคือใคร
พระเจ้า
เจ้า
พระเยซูไอ้พระพระเจ้าเข้าใจความหมายไหม
อืม
ค่ะ
นั้นดังนั้นพิพากษาตัดสินในความคิดของพระเยซูคริสต์ก็คือทำไม
ของ
พิพากษาจนเขาลงบึงไฟนรกแต่สิ่งที่ผมสอนนี่ไม่ได้เขาไม่เรียกพิพากษาตัดสินเขาเรียกอะไร
ตักเตือน
ใช้หลักการพระคัมภีร์ในการวิเคราะห์คำสอนที่ไม่ถูกต้องซึ่งเปาโลก็ทำอยู่
อืม ค่ะ
เข้าใจหรือเปล่าครับเปาโลก็ทำเรื่องนี้อย่างผมชี้ให้ดูเปาโลทำเยอะด้วยทำเรื่องนี้ว่าคำสอนเขาไม่ถูกอะไร ไม่ถูกต้องก็ต้องสอนเข้าใจความหมายไหมครับแต่นี่ไม่ใช่พิพากษาตัดสิน
ค่ะ
คุณรู้ไหมมีครั้งหนึ่งเบนเบนเบนนี่ฮินเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฉายเบนนี่ฮินฟังไอ้เมาพระวิญญาณเนี่ย เบนนี่ฮินเข้ามาเมืองไทยพอมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บมีคนมาถามผม อาจารย์นิกร ไม่คือมาถามผมเกี่ยวกับความเชื่อเบนนี่ฮินผมบอกว่าเนี่ยไม่ใช่คำสอนมาจากพระเจ้าต้องระวังด้วยไม่ใช่มาจากพระเจ้าอาจจะมาจากผีด้วยซ้ำไปผมก็พูดอย่างนี้
อืม อืมอืม
แล้วก็มีคนมาด่าผมใน Facebook ด่าว่าไงรู้ไหม อาจารย์นิกรผมเคยนับถืออาจารย์นะ แต่การที่อาจารย์ไปพิพากษาผู้รับใช้พระองค์ คือเป็นท่านเบนนี่ฮินอาจารย์ทำอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
ทำไมอาจารย์พิพากษาคนอื่นใครแต่งตั้งอาจารย์พิพากษา
อืม
ผมเลยตอบแล้วหัวเราะ <laughs> ผมตอบไม่ได้ฮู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 ้ผมตอบอย่างนี้ฮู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 ้ คุณว่าผมพิพากษาในเบนนี่ฮินแล้วตอนนี้คุณทำไมผมอยู่
พิพากษาผมอยู่
โธ่ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองอันนี้เรียกพิพากษาเขาเรียกวิเคราะห์อะไรครับคำสอนที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
คุณก็จะความหมายไหม
เข้าใจ
แล้วมีคนมาถามผมแล้วอาจารย์ว่าเบนนี่ฮินลงนรกไหมล่ะอ่ะแต่มาโยนนรกให้ผมแล้ว
อันนั้นแหละพิพากษา
โยนนรกให้ผมแล้วผมเลยพูดว่าไงผมก็ไม่ทราบว่าท่านเบนนี่ฮินจะลงนรกหรือเปล่าผมก็ตอบงี้แต่ผมรู้อย่างหนึ่งถ้าท่านอย่างนี้ต่อไปถ้าท่านทำอย่างนี้ต่อไปปลายทางท่านกับผมเนี่ยไปคนละที่
เออ
ผมไม่ได้ว่าท่านลงนรกนะผมอาจจะลงก็ได้อะ
อ่าฮะ
แต่รับรองท่านกับผมไปคนละที่ เข้าใจความหมายไหมครับ
เข้าใจเข้าใจ
เข้าใจค่ะ
ผมจะให้พี่น้องดูว่านี่ไม่ใช่การพิพากษาเป็นการวิเคราะห์ให้คุณดู
อือฮึ
เอาละดูนี่